วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คุณเมย์ไหวหรือเปล่าครับ
อะไรเหรอคะ
ก็เรื่องคอมเมนต์ในโซเชียลนะครับ
คนเราถ้าตัดสินใครไปแล้วอ่ะ มันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกค่ะ อย่างเช่น บางคนเห็นเมย์ไปที่โรงแรม ก็คิดว่าเมย์จะต้องไปทำอะไรไม่ดี ไม่ให้โอกาสเมย์อธิบายสักคำแต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ คนคงคิดว่าคำไม่กี่คำไม่ทำให้ใครตายหรอก คนด่าสนุก แต่คนถูกด่า มันพังทั้งใจ พังทั้งชีวิต มันพร้อมที่จะหยิบมีดขึ้นมา ไม่แทงคนอื่นก็แทงตัวเอง
คุณเมย์พูดจริงเหรอครับ
คุณพันไม่ต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นหรอกค่ะ เมย์ก็แค่พูดยกตัวอย่างขึ้นมาเฉยๆ จิตใจเมย์ยังแข็งแรงดีอยู่ค่ะ ยังไม่หยิบมีดไปแทงใครหรอก แต่ถ้าจะแทง ก็คงแทงตัวเอง
เอ่อ คุณเมย์ครับ นี่ผมไม่คิดว่าคุณเมย์พูดเล่นเลยนะครับ ยิ่งเมื่อกี้ผมเห็นคุณเมย์ในรถอะ
คุณพันเห็นเมย์หยิบขวดเหล้าเหรอคะ
ผมขอโทษครับ ผมบังเอิญเห็นเข้านะครับ
ไม่ต้องขอโทษเลยค่ะคุณพันเรื่องแค่นี้เอง เมย์ก็แค่เจอขวดเหล้าบนรถก็เลยเปิดดูไม่ได้ตั้งใจจะกินหรอก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เมย์เจอวิกฤตชีวิตแบบนี้ ยิ่งกว่านี้เมย์ก็เจอมาแล้ว คุณพันไม่ต้องเป็นห่วงเมย์เลยค่ะ เมย์ยังไหว เมย์ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ครับ
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีก
ตกลงพี่เมย์ก็คือนางเอกหน้าลูกครึ่งที่ไปแย่งผู้ชายเขาจริงเหรอ
ทุก
เขาบอกว่าอายคืออะไร ขนาดเป็นพรีเซนเตอร์บนกล่องถุงยางยังเป็นมาแล้วเลย
ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา รอเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝนให้ กลาย เป็นฟ้างดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรง
รู้ปะแม่พี่เมย์เคยทำงานอะไรมาก่อน อะไรวะ เป็นนักร้องประจำบาร์เก่ามาก่อนจ้า
เห็นสายรุ้งอีกครั้ง
หน้าพี่เมย์ก็ถึงเหมือนลูกครึ่งแบบนั้นไง
เฝ้าหาทุกวิธีให้ได้เธอคืนมาจะเริ่มต้นอีกครั้งด้วยความเข้าใจอยากขอลองแก้ตัวจะไม่พลาดผิด อีก หากมีเพียงครั้งให้คนอย่างฉันได้เริ่ม
มันนัดเมย์คืนนี้ใช่ไหม งั้นแม่โทรบอกบานเย็นเลยนะว่าเย็นนี้เมย์มีงานเสร็จแล้วเมย์จะไป
ได้ไหม
เจนจะบอกว่า
จะอธิษฐาน
ถ้าพี่ไม่ไหว พี่ก็หยุด พี่ไม่เป็นไรหรอกเจน
แค่อยากจะมีสักวิธี
เจนก็รู้นี่ว่าพี่เก่ง
มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทาง ขอแค่เธอไป
ดูละครสายรุ้งได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียว ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว
ถ้าชอบดูละครเรื่องสายรุ้ง ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่จะรวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ จากช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้นะคะ